ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ครับขณะนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนะครับเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่าน จาริกธุดงค์นะ เข้าสู่นะครับบ้านเกตนะครับ สาธุสาธุครับ ยกขึ้นอีกพี่สาธุสาธุครับ มาถึงบ้านเกตนะครับพี่น้องอำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับพี่น้องอ่าช่วงเก้าโมงยกยกขึ้นให้หมดเลยพี่สาธุสาธุครับผม
ป้าถอดหมวกด้วยป้า ถอดได้ไหม
คุณป้ายกยกน้ำด้วยถอดหมวกด้วยครับ
หมวกด้วยครับป้ายกน้ำขึ้นมา
ลุงยกยกน้ำด้วยนะครับ ยกน้ำด้วยครับ
ยกน้ำขึ้นมายกน้ำขึ้นมา
ตัวนี้ด้วยครับ สาธุสาธุครับยกไว้รอเลยนะครับสาธุสาธุ
ยกน้ำขึ้นมารอครับ
ยกขึ้นยกขึ้นครับ
ยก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 ครับยกน้ำยกน้ำ ยกน้ำครับยกน้ำ อ่า วางข้างหน้าเลยวางข้างหน้าเลยเดี๋ยวมีเจ้าที่มารับ
เอาเอานมให้คุณยายด้วยเด้อ เอาเอานมอ่ะ หลวงตาให้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ให้คุณยายนะครับ
ถือให้แม่ถือให้แม่ยกน้ำให้แม่ยกน้ำ
พี่พี่เอามาอีกหลวงตาว่าเอาเอามาให้คุณยายอีก เอามายายอีก
ไม่เอาไม่เอา
ครับผมหลวงตาเดี๋ยวกำลังกำลังเอาอยู่ครับ
ถือแม่ถือ
คุณยายท่าน อ่ะให้อีกให้อีกครับ
พี่ขอน้ำให้คนนะ เดี๋ยวมีเจ้าที่ให้
ก็ได้นำนมนะครับให้ คุณยายนะครับ
ตาใจสังขารแข็งแรงนะลูกนะ ลูกวิ่งตามอยู่ค่ะ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำขึ้นมารอครับยกน้ำขึ้นมารอ
สาธุสาธุครับสาธุครับ
วางไว้เลยวางไว้เลย ระวังไว้ครับระวังไว้เลย
ยกไว้ก่อนนะครับยกไว้ก่อนครับผม
มารอได้เลย
บ้านต้นเกต บ้านต้นเกตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จุดนี้นะครับนี่ก็มีพี่น้องนะครับชาว บ้านเกตนะครับ
ชื่ออะไรนะว่าอะไรนะครับ ว่าอะไรนะ
บ้านบ้านบ้านต้นเกต
บ้านต้นเกตนะครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองประจวบนะครับ
อะไรครับพี่
อันนี้เป็นน้ำมันเลียงผาครับหลวงพ่อ
น้ำมันเลียงผาหลวงตา
อ่าน้ำมันเลียงผาครับเป็นน้ำมันเลียงผาแท้มาจากกาญจนบุรีครับ
อ๋อครับผม
เอามาถวายหลวงพ่อครับ
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
คะ ไม่
ไม่ไม่ได้ท้องครับหลวงตา <laughs> สาธุสาธุวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับ หลวงตาท่านถามว่าท้องไหมนะครับ สาธุสาธุครับยกยกของถวายด้วยครับผม อ่ายกไว้รอเลยนะครับ ยกไว้รอนะครับยกไว้รอเลยครับผม สาธุสาธุสาธุครับ ตัวเล็ก วางได้เลยครับวางได้เลย จับน้ำไว้นะครับยกได้ยกเลยนะครับด้านหน้าครับ
ยกน้ำขึ้นมาครับ
ยกยกขวดยกนี้ด้วยครับยกให้หมดเลยนะครับ
ยกเลยยกวางไว้ยกไปรอ
ของที่จะถวายยกขึ้นมารอถวายเลยนะครับยกสูงครับยกสูงสูง ยกสูง สาธุสาธุครับสาธุครับ สองแพ็คที่ซ้อนกันเลยก็ได้นะครับ เอาซ้อนกันเลยครับสาธุสาธุครับ
ไปข้างหน้าแล้วไปข้างหน้าเลย
ตัวนี้หลวงตาให้คุณยายเด้อคุณยายวางไว้ได้เลยครับ ตรงนี้ให้คุณยายนะครับ อ่าของยายพี่ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ จับไว้ครับจับน้ำไว้ครับจับน้ำถวายก่อนนะครับ ของตัวนี้ของใครพี่ อ่าจับเลยครับจับถวายเลยครับสาธุสาธุครับผม
สอนไว้สอนไว้สอนไว้ครับสาธุครับยกเลยครับยกเลยหลายแพ็คซ้อนไว้นะครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับ
จับน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำถวายก่อนนะครับ
ยกครับแพ็คเดียวยกเลยยกได้ยกเลยครับแพ็คเดียวยกเลยนะครับยกรอเลยนะครับ ยกไว้เลย ยกก่อนนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับ
ก่อนนะครับ วางไว้เลยครับ ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำเลยครับ วางไว้เลยครับ ยกครับยกนะครับ
ยกน้ำไว้
ยกได้ยกเลยครับยกเลย ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำครับยกน้ำ
หลวงตาขอรับแล้ววางได้นะครับ
ยังไม่โดนเลยค่ะ
<laughs> คุณป้าบอกว่ายังไม่โดนนะครับหลวงตาท่านก็ให้ <laughs> สาธุครับผม สาธุสาธุครับสาธุครับ ยกไว้นะครับยกได้ยกไว้นะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับเดี๋ยวมีด้านหลังนะครับคุณป้ามีจะมีด้านหลังมารับนะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลย
วางได้เลยนะครับ ข้างหลังจะมารับนะคุณป้า ถอดหมวกด้วยครับพี่พี่ถอดหมวกให้เด็กด้วย อ่ารับพรก่อนนะครับสาธุสาธุครับ
ยกเลยยกเลยครับยกเลย
สาธุสาธุครับ
วางไว้ได้เลยครับหลวงตาพอแล้ววางไว้เลย
สาธุสาธุครับ
วางไว้ได้เลยครับ
สาธุสาธุสาธุหลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยนะครับ สาธุครับ ตัวเล็กก้มเข้ามาอีกก้มเข้ามาอีกครับ ก้มมาใกล้ๆอ่ะลุกขึ้นเลยก็ได้ก้มมา อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ หลวงตาคอไม่ถึงนะลูก สาธุสาธุครับ หลวงตาคอแล้วเลี้ยววางได้นะคุณลุงวางได้นะครับเดี๋ยวจะมีรถข้างหลังนะครับมารับน้ำนะครับ สาธุสาธุครับ จุดนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านเกต นะครับ เยอะมากนะครับเขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มารอหลวงตานะครับที่จุดนี้เยอะมากนะครับ สาธุครับสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ